สวัสดีครับ ผม Hanazumi ชื่อ Hana จุไทยสมยศนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ผมมีการประกาศนะครับ มีการประกาศที่สำคัญนะครับ ไม่แน่ใจว่า ผม ประกาศ โดยใจเย็นได้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศไทย8 ปี ในชีวิตไทยนะครับในชีวิตไทย มีความทรงจำที่ดี และ มีความทรงจำไม่ดีด้วยแน่นอนนะครับ แต่ตอนนี้นึกออกว่า ความทรงจำที่ดีเท่านั้นนะครับ ใช่ ใช่ครับ และ ถ้ามีเริ่มต้น ชีวิตไทย ต้องมีจุดจบ ชีวิตไทยด้วย นะฮะ เพราะ ผมเป็นคนญี่ปุ่น ไม่ได้เป็นคนไทยนะครับ ใช่ครับ และวันนี้นะครับ วันนี้ วันที่8นะครับวันที่8มีนาคม ปี2025นะครับ เราก็เลย ต้องประกาศนะครับ จริงๆแล้ว ไม่อยากประกาศ แต่ ใช่ ต้องประกาศนะครับ ต้องบอกก่อนว่า ขอบคุณทุกๆคนไทยครับขอบคุณทุกๆคนไทยสำหรับ ชีวิตไทยของผม ในชีวิตไทยของผม ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ใช่ครับ ขอบคุณจากหัวใจนะครับ แต่ ผม ต้องประกาศนะครับ วันนี้นะครับ วันที่ ต้องใจเย็นนะครับ ต้องประกาศ โดยใจเย็น วันนี้นะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ วันนี้นะครับ วันนี้ วันที่ 8 ตัว มีนาคมนะครับ วันนี้ ผมนะครับ ในปีนี้นะครับ ในปีนี้ ผม วันนี้ ในปีนี้นะครับ ในปีนี้ ผมจะ กลับ ประเทศญี่ปุ่นครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ในปีนี้ไม่ใช่เดือนที่6เดือนเท่าไหร่เดือนเมษา ไม่รู้มาเดือนที่6นะครับเดือนที่6เดือนที่6จะ กลับ ประเทศญี่ปุ่นครับ ใช่ครับ เดือนที่6ผมจะกลับ ประเทศ ญี่ปุ่นครับ เดือนที่6ผมจะกลับ ประเทศญี่ปุ่น เราจะอยู่ที่ญี่ปุ่น2 เดือนเราจะกลับมาประเทศไทยครับ จะยินดีที่ได้รู้จักครับ และ ทุกคนใจเย็น อันนี้ก็คือ ไม่ใช่กับประกาศของวันนี้นะครับ กลับมากัน โควันนี้ก็คือ วันนี้วันที่8 มีนาคม นี้ ชีวิตไทยของผมนะครับ ชีวิตไทยของผม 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 กรอบรอบ9 ปีแล้วโอ้9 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 ปีแล้วกา คุณมาอยู่ไทยกี่ปีแล้วกะคุณคิดว่าอยู่กี่ปีแล้ว1 ปีไม่ใช่2 ปีไม่ใช่2 ปี ไม่ใช่เต่าไรหนอเต่าไรหนอ4 ปีไม่ใช่5 ปีไม่ใช่6 ปีไม่ใช่7 ปีไม่ใช่8 ปีหรอไม่ใช่9 ปี1 ปี2 ปี3 ปี4 ปี5 ปี6 ปี7 ปี8 ปี9 ปี9